คนจีนโบราณไม่ได้รวยเพราะโชคหรือเส้นสาย แต่เพราะหลักคิดลึกซึ้งที่สั่งสมมานับพันปี เป็นวิธีคิดที่ไม่ต้องเสียงดัง ไม่ต้องโชว์ ไม่ต้องพึ่งใคร แต่สามารถสร้างตัว สร้างทุน และกลายเป็นเจ้าของกิจการได้จากศูนย์ พวกเขาไม่รีบรวย แต่เมื่อถึงเวลาก็รวยแบบไม่มีใครไล่ตามทัน บทความนี้คือการเปิดเผยวิธีสร้างตัวของคนจีนรุ่นเก่าที่สอนกันใต้โต๊ะในบ้าน ไม่ใช่ในมหาวิทยาลัย 1. เริ่มจากศูนย์อย่างยอมรับความจริง ไม่อายทำกิน ไม่เลือกงาน ไม่กลัวเหนื่อย คนจีนโบราณเชื่อว่า คนที่กลัวเหนื่อย เท่ากับคนที่จนไปทั้งชีวิต งานใดที่สุจริต แม้จะต่ำต้อยแค่ไหน ก็ถือว่ามีเกียรติ เพราะเงินทุกบาทที่ได้มาจากหยาดเหงื่อ ไม่ใช่โชคช่วย คนจีนจึงไม่สนใจว่าจะเริ่มจากล้างจาน ขายของในตลาด แบกของ หรือเปิดแผงริมถนน เพราะพวกเขาเชื่อว่าเงินเล็กๆ จะกลายเป็นทุนก้อนใหญ่ได้ ถ้าไม่ใช้ฟุ่มเฟือย และรู้จักหมุนเงิน 2. กินน้อย ใช้น้อย เก็บมาก ไม่สร้างภาพ คนจีนรุ่นเก่าไม่เคยแข่งกันโชว์ พวกเขาแข่งกันเก็บ แข่งกันทน แข่งกันอด คนจีนบางคนใส่เสื้อผ้าเดิมทุกวัน แต่มีตึกทั้งแถวโดยไม่มีใครรู้ เพราะเขาใช้ชีวิตต่ำกว่ารายได้เสมอ เงินที่เก็บได้จะถูกเอาไปลงทุน ไม่ใช่ไปเที่ยว ไม่ใช่ไปอวด คนที่อยากรวยต้องกล้าดูจน เป็นคาถาที่คนจีนรุ่นก่อนใช้ปลูกฝังลูกหลาน 3. เก็บกำไรไว้ลงทุน ไม่เอาไปใช้หรือขยายภาพลวงตา เมื่อเริ่มมีกำไรไม่ว่าจากงานประจำหรือค้าขาย คนจีนจะเอากำไรนั้นกลับมาหมุนในธุรกิจทันที เช่นซื้อของเพิ่ม เปิดแผงเพิ่ม หรือซื้อที่เก็บของเพื่อขยายสต็อก เขาไม่เอากำไรไปเปลี่ยนมือถือ ซื้อรถใหม่ หรืออัพคาเฟ่ หลักคิดคือ ทุกบาทต้องทำงานได้ต่อ ถ้าเงินที่ได้มาเอาไปใช้จบ เงินก้อนนั้นก็หมดพลังไปทันที แต่ถ้าลงทุนเพิ่ม มันจะงอกเงยและเติบโตได้เหมือนเมล็ดพันธุ์ 4. คิดแบบยาว ไม่มองแค่กำไรวันนี้ คนจีนไม่ทำธุรกิจเพื่อรวยไว เขาทำเพื่ออยู่ยาว เขามองว่าเงินที่ได้จากลูกค้าไม่สำคัญเท่าใจที่ลูกค้าให้ ถ้าคนไว้ใจ คนจะกลับมา ถ้ากลับมาบ่อย รายได้จะเสถียร และไม่ต้องเสียเวลาออกแรงหาใหม่ตลอดเวลา ธุรกิจที่ยืนได้นานจึงไม่เน้นกำไรแรง แต่เน้นยืดหยุ่น ซื่อสัตย์ และสร้างความสัมพันธ์ระยะยาว 5. ไม่พูดเยอะ ไม่อวดรู้ รู้ให้ลึกแล้วเงียบไว้ คนจีนที่สร้างตัวได้จริงมักไม่พูด คนที่พูดเยอะมักไม่ได้ทำ คนจีนรุ่นเก่าเชื่อว่าความรู้ที่แท้จริงไม่ต้องประกาศ ถ้าใช้เป็นจะสร้างผลลัพธ์ได้เอง พวกเขาไม่เสียเวลาวัดกับใคร แต่เน้นลงมือเงียบๆ จนผลลัพธ์มันดังพอ เสียงของเงินดังกว่าคำพูดคือคติของพ่อค้าจีนโบราณ 6. สอนลูกหลานให้โตแบบใช้ได้ ไม่ใช่โตแบบใช้หมด คนจีนที่รวยจริงมักจะให้ลูกหลานเริ่มจากล่าง ไม่ใช่ให้ทุกอย่างพร้อมตั้งแต่ต้น เพราะเขารู้ว่าเงินไม่ได้สอนอะไรเท่ากับความอดทน ความรู้จักค่า และการล้มลุกเอง ลูกคนจีนจึงมักถูกให้ขายของตั้งแต่เด็ก เพื่อเรียนรู้การนับเงิน การคุยกับลูกค้า และเข้าใจต้นทุนกำไรตั้งแต่ยังไม่โต 7. สร้างทุนจากแรง ไม่ใช่จากหนี้ คนจีนไม่ยืมหนี้สร้างฝัน เขาทำงานหนักเพื่อสร้างทุนจริง คนที่ไม่มีทุนก็ใช้แรงแลกทุนก่อน พอมีทุนก็เอาทุนไปต่อยอด ไม่มีคำว่า กู้ก่อน เดี๋ยวค่อยหาใช้คืน เพราะนั่นไม่ใช่แนวคิดของการรวยแบบยั่งยืน การไม่เป็นหนี้คืออิสรภาพ และอิสรภาพคือจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่ง 8. ทำธุรกิจจากปัญหาคน ไม่ใช่จากแฟชั่น คนจีนโบราณทำธุรกิจจากปัญหาที่คนต้องเจอทุกวัน เช่นขายอาหาร ขายของใช้ ขายของเบื้องต้น ไม่ทำอะไรตามกระแส ไม่ทำสิ่งที่ต้นทุนเกินจริง ธุรกิจของคนจีนจึงอยู่ได้ในทุกยุค เพราะมันตอบโจทย์พื้นฐาน ไม่ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจหรือเทรนด์ 9. ซื่อสัตย์กับตัวเองก่อน จึงซื่อสัตย์กับลูกค้าได้ คนจีนที่รวยแบบยั่งยืนจะมีจุดยืนที่มั่นคง ไม่ลดคุณภาพเพื่อเอากำไร ไม่หลอกลูกค้าเพื่อขายให้ได้ เพราะเขารู้ว่าถ้าขายวันนี้แล้วไม่กลับมาอีก เท่ากับขาดทุนระยะยาว ธุรกิจที่ดีจึงเริ่มจากใจที่ไม่โกง ไม่หลอก และไม่ใช้คำหวานเกินริมจริง 10. สะสมเครดิตให้เหนือเงิน ชื่อเสียง ความเชื่อมั่น ความน่าเชื่อถือ คือทุนที่มีค่ากว่าเงิน เพราะคนจีนโบราณรู้ว่า คนไว้ใจ เท่ากับคนซื้อ ต่อให้คุณไม่มีโฆษณา ไม่มีโปรโมชั่น แต่ถ้าเขาไว้ใจ เขาจะจ่ายโดยไม่ต่อราคา เครดิตที่ได้จากการรักษาคำพูด การไม่เอาเปรียบลูกค้า และการทำทุกอย่างตามที่พูดไว้คือกำไรที่คนอื่นแย่งคุณไม่ได้ สรุป วิธีรวยของคนจีนโบราณคือการสะสม ไม่ใช่การโชว์ คือการสร้างความมั่นคง ไม่ใช่ความรู้สึก คือการเดินเงียบๆ ไม่ใช่การพูดดังๆ และคือการทำทุกวันอย่างมีวินัยจนผลลัพธ์มันหนีคุณไม่พ้น ถ้าคุณทำได้แบบพวกเขา คุณจะไม่แค่รวย แต่จะรวยแบบที่ใครก็แย่งคืนจากคุณไม่ได้